ครับก็เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการใช้งานแอป BeCharger นะครับ ซึ่งปัจจุบันมีทั้ง iOS และก็ Android นะครับ ที่ตัวอย่างนี้จะบน iOS นะครับ iPhone นะครับ เลือกที่ไอคอน BeCharger นะครับ เข้ามาเนี่ยถ้าคนยังไม่เคยสมัครสมาชิกก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เลือกที่สมัครสมาชิก นะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ใส่ OTP ครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ เลขบัตรประชาชนนะครับ อีเมล วันเดือนปีเกิดนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นวันนี้ไปเลยนะครับ กดยินยอมนะครับ แล้วก็เลือกต่อไป นะครับ ตั้งรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หน้า BeCharger แล้วครับ ครับ ถัดมาเป็นหน้าจอ Home นะครับ แล้วก็ถัดมาลองมาดูที่แผนที่ นะครับ เลือกที่แผนที่ แผนที่จะแสดงตู้ที่ใช้งานได้นะครับ รอบๆตัวนะครับ และสามารถนำทางได้นะครับ กดไปที่ปุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะวิ่งเข้าไปที่แมปนะครับ สามารถนำทางเข้าไปชาร์จได้ นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาลอง ชาร์จนะครับ ชาร์จไฟรถไฟฟ้านะครับ ก็เลือกที่ชาร์จ นะครับ ปัจจุบันมียอดเงินคงเหลืออยู่ 1,100 นะครับ ก็มี บอกเงื่อนไขนะครับ การชำระเงิน นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูประวัติการชาร์จได้นะครับ แล้วก็เลือกที่ QR code นะครับ สแกน QR นะครับพอเลือกที่สแกน QR เสร็จแล้วนะครับก็เลือกจำนวนเงินนะครับ สมมุติเป็น50 บาทนะครับ เลือกวิธีการชำระเงิน นะครับก็เลือกผ่านเป๋าตังที่เรามีอยู่ นะครับ e-wallet นะครับใส่รหัสผ่าน ทำรายการสำเร็จนะครับระหว่างนี้ก็จะ เสียบไฟนะครับเอาที่ชาร์จมาเสียบกับรถนะครับ ก็จะมีบอก เวลาเริ่มนะครับเริ่มไปกี่โมงนะครับระบบกำลังชาร์จไฟนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ300กว่านาทีถึงจะเต็มนะครับ ก็ถ้ากดหยุดก่อนก็ หยุดได้เลยนะครับระหว่างนี้จะลอง หยุดดูนะครับ ยืนยันนะครับครับเมื่อทำรายการเสร็จก็จะสรุปหน้าประวัติให้นะครับว่าชาร์จไปวันที่เท่าไหร่นะครับเวลาอะไรนะครับจำนวนเงินที่ตัดไปเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อกี้เรากดหยุดชาร์จก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับมาดูที่หน้าประวัติการทำรายการเนี่ยมันจะขึ้นรายการที่สำเร็จนะครับที่ทำไป50 บาทที่เราเลือกตัดเงินไปตอนแรกนะครับ47 บาทตัวนี้ก็คือเป็นเงินที่เหลือก็จะคืนกลับมาเก็บให้ ในตัวแอป BeCharger นะครับเนื่องจากว่าเรากดหยุดไปก่อนนะครับก็จะแสดงว่ามีเงินกลับเข้ามาที่แอป BeCharger เท่าไหร่47 บาทแปลว่าเมื่อกี้เราชาร์จไปแค่3 บาท นะครับก็ดูจำนวนเงินคงเหลือได้ที่หน้าแรกนะครับเห็นไหมครับ997 บาทจาก 1,000 นะครับ ครับถัดมาเมื่อเราเข้าสู่หน้าแอปแล้วนะครับเราต้องการเติมเงินเข้าไปเพื่อใช้งานหรือเราต้องการเลือกตัดผ่านบัญชีธนาคารนะครับเราเลือกมาที่เติมเงินก่อนนะครับแอป BeCharger เนี่ยสามารถเลือกวิธีการชำระเงินขณะ Charger เนี่ย ได้3วิธีนะครับชำระผ่านตัวแอปเองถ้าชำระผ่านตัวแอปเองเนี่ยต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับผูกบัญชีเพื่อเติมเงินเข้าไปแล้วตัดผ่านแอปนะครับ วิธีที่2คือการตัดตรงผ่านบัญชีธนาคารเลยนะครับวิธีที่3คือการตัดผ่านบัตรเดบิตเครดิตนะครับเมื่อเราเข้ามาสู่หน้าบัญชีผูกบัญชีเติมเงินก่อนนะครับปัจจุบันเนี่ยสามารถผูกบัญชีเพื่อเติมเงินเข้ามาหรือตัดตรงเนี่ยได้2บัญชีนะครับ2ธนาคารนะครับคือธนาคารกสิกรไทยกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ และสามารถเติมเงินเข้า ด้วยวิธีการตู้จากตู้บุญเติมได้ด้วยนะครับก็คือไปที่หน้าตู้บุญเติมนะครับใส่เบอร์โทรศัพท์เลือกเติมเงินเข้า e-wallet นะครับ ถัดมานะครับเราลองผูกบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ เลือกเชื่อมต่อสามารถผูกผ่านตู้ ATM ได้ด้วยนะครับหรือสามารถเชื่อมผ่านแอปได้เลยนะครับเราเลือกเชื่อมผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ถัดมาเราจะให้บนแอปนะครับจะขึ้นให้กรอกเบอร์มือถือเลขบัตรประจำตัวประชาชนหนังสือเดินทางอีเมล เลขบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถัดมาเป็นอีเมลแล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วเนี่ยเรากดที่สมัครนะครับหน้าจอจะเปลี่ยนไปให้ใส่ OTP แล้วก็ใส่ OTP ก็จะเสร็จสิ้นนะครับวันนี้ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ อย่าง SCB เนี่ยผูกไว้แล้วนะครับ เมื่อผูกไว้แล้วเนี่ยสามารถเลือกที่ SCB ได้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่จะเติมเข้ามานะครับใส่บันทึกได้ด้วยว่าเติมเข้ามาทำอะไรกดยืนยัน เงินก็จะเข้ามาในแอป แล้วจะมาแสดงในหน้าแรกนะครับเมื่อเราทำการชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถเลือกตัดผ่านแอปได้เลยนะครับหรือถ้าคนไม่อยากเติมเงินเข้ามานะครับในหน้าทำรายการก็จะมีให้เลือกว่าทำรายการ ผ่านบัญชีธนาคารได้เลยหรือบัตรเดบิตเครดิตนะครับ ครับเมนูสุดท้ายก็จะเป็นเมนูเรื่องตั้งค่านะครับก็สามารถดูข้อมูลส่วนตัวได้นะครับแล้วก็เปลี่ยน password เปลี่ยน PIN ตั้งค่า Touch ID ข้อความนะครับถ้ามีการอัปเดตอะไรก็อาจจะมีข้อความเด้งเข้ามาดูได้นะครับ คำถามที่พบบ่อยการแจ้งปัญหาการใช้งานนะครับติดต่อเรานะครับก็มีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center 1220 นะครับ จัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็ประมาณนี้ครับ